สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์คือเก่าเด้อพี่น้องครับนะครับผมนะฮะ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องครับนะครับ นี่เวลาตี 5 ตี 5 สิเคิ่งนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องยามเบ็ดหลังบ้านพี่น้องครับ นี่ไป จุ่มจุ่มจุ่ม ไปยามเบ็ด ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้องครับ ฝนสิตกแทบทุกมื้อเลยนะครับ แล้วเราก็เอาเบ็ดมาเสียบไว้นะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลนะครับ ส่วนหลายมันบ่ค่อยกินครับ แต่ว่าผมเอามาเสียบไว้ซื่อ เพื่อฟลุกนะครับ นี่น้ำสิไหล เอามาเสียบไว้สามหลัง ไม่น่าโดน โอ้ย บ่หมาน นี่นะครับพี่น้องครับ ลำธารหลังบ้าน น้ำมันไหลนะครับ เป็นช่วงหน้าฝนแล้ว ฝนตกทุกวัน ก็สิประมาณนี้นะครับ โอ้ย เบิ่ง พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นพี่น้องครับ รับแสงยามเช้าๆนะครับ เอ้า มื้อนี้บ่หมานพี่น้องครับ เดี๋ยวผมกู้เบ็ดก่อนแป๊บหนึ่ง เอาครับพี่น้องครับ นะครับ กู้มาแล้วนะครับ เบ็ดสามหลัง มาเสียบถิ่มไว้ เก็บมา เอาพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาย่างเลาะสวนพี่น้องครับ อันนี้กอไผ่ มันคือออกเหลืองๆ มันได้น้ำหลายบ่ นี่ อันนี้ลงใหม่พี่น้องครับ ต้นทุเรียน ทุเรียน ผมเอามาลงสองต้นนะครับ เอามาลองเบิ่งก่อน คันถ้า 1 เดือนผ่านไปได้ ก็แสดงว่าปลูกได้พี่น้องครับ นะ ต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็ทางเพีย เดี๋ยวรอลุ้นกันว่ามันสิเป็นตาได้กินหน่วยบ่นะครับ แล้วก็สิมีต้นบักเงาะ เป็นเงาะโรงเรียนพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเอามาลงเพีย อันนี้ใกล้ต้นไม้ใหญ่นี่จักหน่อย เนี่ย ต้นบักเงาะก็เอามาสองต้นพี่น้องครับ ถ้า 1 เดือนอยู่ได้ ก็สิเอามาลงอีกพี่น้องครับ เพราะว่าต้นมันแพงครับผม ผมก็เลยบ่กล้าเอามาทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ต้นที่สอง ผมจะปลูกเป็นแถว เป็นแถว ให้มันเป็นแถวมาเลยนะครับ แต่ว่าแถวเนี่ย ฮอดต้นทุเรียนน่ะ บ่ทันได้ปลูกหยังเด้อพี่น้องครับ คือจริงๆ เราอยากเก็บที่ตรงนี้ไว้ พื้นที่ตรงนี้ไว้ เอาไว้แบบว่า ให้ลูกเล่นนะครับ บัดห่าลูกอยากเตะตะกอกเตะตะกร้อนะครับ ก็สิสามารถกางได้อิหยังประมาณนี้นะครับ ก็เลยบ่อยากลงจนเต็มพื้นที่ไปจนเบิดนะครับ แต่ก็สิลงหม่องนี้อยู่ สิลงหม่องนี้อยู่จักต้นนะครับ ลงหม่องนี้แล้วก็ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวสิไล่ขอบๆ นี่ละมา ไล่ขอบๆ มา ก็สิลงอีกจักต้นนะ ลงอีก ลงได้อีกจักต้น ลงได้อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกือบพอ 10 ต้นได้อยู่ เดี๋ยวสิลงอีกจัก 10 ต้น นี่หม่องนี้ก็ลงได้ เดี๋ยวสิลงหม่องนี้ ลงหม่องนี้ แล้วก็ไล่มาพี้ ไปนั่น เออ ได้อยู่ นี่นะครับพี่น้องครับ บักถั่วได้กินแล้วเด้อครับพี่น้องครับ บ่ฮู้ว่าถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ยัง บักถั่วได้กินแล้ว บักทันกำลังเป็นหน่วยพี่น้องครับ ต้นลำไยเฮา 3-4 ปีละ ได้ส่ำนั้นล่ะครับ กับต้นบักพร้าว นี่ มันปลูกยาก เพราะหยังวะติพี่น้องครับ เนี่ยมันเป็นจั่งซี้ มันเป็นพะลานหินนะครับ เป็นพะลานหิน แต่ว่านี่เดี๋ยวผมสิลงนี่อีกต้นหนึ่ง บ่ฮู้ว่าต้นอิหยัง หนึ่ง สอง สาม ก็น่าสิโอเคอยู่นะครับ แล้วก็มาทางพี้ ไล่มาทางพี้ก็น่าจะเป็นตรงนี้ ก็น่าจะเป็นหม่องนี้ นี่นะครับพี่น้องครับ วันนี้พาเลาะสวนนะครับ ใส่เบ็ดบ่หมานมื้อนี้นะฮะ ต้นทุเรียนเนี่ย ประมาณ น่าสิ 2 อาทิตย์ น่าสิบ่ทันฮอด 2 อาทิตย์นะครับ เบิ่งบักฮุ่งพี่น้องครับ เห็นบ่ แล้วก็บักฮุ่งนั่นได้ผลผลิตดีอยู่พี่น้องครับ นะ ได้กินหลายงวดละ งวดแรกมันหลาย มันดก คนมาลักไปนะครับ ตอนนั้นบ่ทันได้มาอยู่บ้าน ไอ้ต้นดอกแค 3 เดือนพี่น้องครับ แตกขึ้น นี่ โอ้ ยามเช้าๆ พี่น้องครับ ฟังเสียงนกฮ้อง ไก่ฮ้องนะครับ ต้นส้มโอ ต้นส้มโอผมมีต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ 3 เดือนคือกัน โอ้ย ต้นส้มโอผมมีต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นชมพู่ ต้นชมพู่ผมมีสองต้นนะครับ อยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ต้นชมพู่มีหน้าบ้าน ต้นนี้ก็สิเป็นต้นลำดวนนะครับ ผมไปขุดมาปลูก เหง้าบักอย่างใหญ่พี่น้อง กำลังแตกนะครับ อันนี้ก็บักม่วง โอ้ 2 ปี บักมี่ก็ 2 ปี ปลูกพร้อมกันเลยสองต้นนี้ นี่นะครับพี่น้องครับ เอา มื้อนี้พาเลาะสวนยามเช้าๆ พี่น้องครับ นะครับ นี่ รับแสงยามเช้าๆ พี่น้องครับ น้ำหมอก จักน้ำหมอกหรืออายฝนนะ <laughs> ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์คือเก่าเด้อพี่น้องครับ นะครับ ว่าสิพาพี่น้องไปยามเบ็ด ถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงนะครับผม พาพี่น้องเลาะสวนคือเก่านะครับ นี่นะครับ ว่ามีอีหยังลงใหม่แน่นะครับ ก็ถือโอกาสถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้แยงครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ